ตัดภาพมาฉันก็อยู่ในเกมแล้วฉันเลือกที่จะซื้อเป็นปืนคู่นะคะทุกคนแล้วฉันก็หันไปเหลือบมองแม่สาวกล้ามทองกำลังโชว์สเต็ปยิงทะลุมิติสามเหลี่ยมทองคำนะคะทุกคนเขาก็วิ่ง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 แล้วเขาก็ยิงสปืนนะคะทุกคนแล้วเขาก็วิ่งไปหาคนนั้น เขาก็ยืนสักพักแล้วเขาก็วิ่งอีกนะคะฉันก็วิ่งฉันจะโดดหน้าต่างหรือเปล่าไม่โดดฉันก็เข้าทางประตูนะคะเป็นทางที่ถูกต้องแล้วเขาก็วิ่งไปซ้ายมือแล้วฉันก็วิ่งมาซ้ายมือเหมือนกันฉันได้กลิ่นศัตรูของไอ้เหี้ยอะไรไม่รู้ฉันก็ยิงมัน มันหวังที่จะมาตอกหัวฉันนะมันก็ไปหาหัวทองเอ้ยสักทองมันก็จะมาตอกแล้วมันก็วิ่งหาฉันแล้วมันก็ตอกหัวฉันฉันก็ล้มตุยนะคะทุกคนแล้วใครจะมาซุกฉัน แม่สาวกำทองโอ้โหเราเป็นตัวมาซุกฉันนะคะฉันก็วิ่งหวังที่จะหนีแต่ฉันก็ไม่น่ารอดแล้วเพื่อนฉันก็ยืนนิ่งนิ่งแล้วศัตรูก็ทำโซเนียเพื่อนฉันนะคะทุกคนไม่ใช่โซเนียเออเพื่อนฉันเป็นโซเนียแล้วแม่สาวกำทองนั้นก็นอนตายตรงนี้เราตัดมาตรงไอ้หาเนี่ยมันก็ ทำแต้มไปคนที่ได้แต้มหนึ่งประตูไปก็ฝั่งศัตรูนะทุกคนเรามาดูกันว่าอีกแต้มว่าใครจะเป็นคนคว้าแชมป์คว้าแต้มมา แล้วฉันก็วิ่ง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 ฉันก็จับไม่ใช่ฉันซื้อปืนอันนั้นฉันก็วิ่ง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 แบบนี้แล้วฉันก็เหลือก ไม่เหลือกสิ ฉันก็วิ่งแบบนี้นี่แหละวิ่งสักพัก หวังที่จะไปปีน คันไดกำแพงเมืองจีนแล้วฉันก็วิ่ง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 จับปืนนะคะทุกคนฉันก็นั่งดูหมอกมอยฉันก็แอบมองกล้ามทองอยู่นะคะว่าเขาจะมีปฏิกิริยาหรือเปล่าแต่ฉันมั่นใจแล้วว่าวิญญาณเขาไม่อยู่กับร่างแล้วมีแต่ร่างเขาแล้วฉันก็เห็นศัตรูอยู่ข้างนั้น
First blood.
ว่าเขาจะตุยหรือเปล่า นั่นไงบอกแล้วฉันก็ยิงมันช่วยกล้ามทองนะทุกคนไม่ได้ช่วย ฉันก็จะไม่ยิงเอาคิวนะทุกคน วิญญาณเขาไม่อยู่กับร่างเออวิญญาณเขากลับมาแล้วร่างเขาก็เลยเดินได้แล้วฉันก็ตุย
Double kill.
ล้มไปด้วย AK มังกือนะทุกคน AK มังกือมันยิงหัวฉันนะ แล้วหลังจากนั้นแม่สาวกำทองก็ยิงยิงสับสับสับมันก็ล้มไปนะคะ ทุกคน ตัดภาพมาตรงนี้แม่สาวกำทองก็มาซ้ำศพให้เพื่อนนะทุกคนแล้วเขาซ้ำศพของเขาเอาคิวของเขาแล้วทุกคนแล้วเขาก็วิ่งไปสู่เพื่อนจังหวะนี้จังหวะนี้จังหวะนี้เขาก็ยิงศพไปอีกครั้งเพื่อ ตรวจสภาพ ว่าศัตรูนั้นมันจะฟื้นขึ้นมาหรือเปล่าแล้วเขาก็วิ่ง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 นะทุกคนแล้วเขาก็จับปืน แล้วเพื่อนเราก็จำ ทำแต้มไปหนึ่งประตูแล้วก็ตัดภาพมาตรงนี้กูก็เลือกเป็นซื้อปืน AK นะทุกคน ซื้อ AK สักพักแล้วกูก็วิ่งเหมือนเดิมแล้วกูก็หันไปมองกล้ามทองแล้วมีผู้ชายคนนี้มาโยกกับฉันฉันย่อไม่ได้นะฉัน ดิกกระดิกตาอยู่ ก็ดูแล้วฉันก็วิ่ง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 ไปแบบนี้แบบปกติของฉันที่ชอบวิ่งอยู่แล้วแต่ฉันก็วิ่ง แล้วฉันก็จับ AK ดักอยู่ตรงนี้เพื่อความปลอดภัยเมื่อฉันเดินไปตลอดแล้วฉันก็ตุยตลอดฉันก็ดักอยู่ตรงนี้แหละเพื่อความปลอดภัย ดักสักพักฉันก็ เพื่อนฉันก็ล้มตุยไปแล้วตามด้วยเบอร์4แล้วก็ตุยไปพร้อมกันแล้วหลังจากนั้นฉันก็วิ่งเลือกที่จะวิ่งมาทางขวาแล้วฉันก็ดักตรงนี้แล้วฉันก็เห็นแม่สาว ตีนหมีอ่ะยืนนิ่งแล้วก็ตุยไป แล้วหลังจากนั้นฉันก็มาซ้ำเพื่อเอาคิวนะคะ ทุกคนฉันกลัวฉันตายฉันไม่ได้คิวฉันก็ดักแล้วฉันก็ เลือกที่จะวิ่งมาตรง นี้แล้วฉันก็ วิ่งไปเดิม สมองฉันคิดอะไรไม่รู้ฉันก็มาเก็บของอร่อยเรียบร้อย แล้วฉันก็ยืนอยู่ตรงนี้สักพัก เพราะว่าฉันกำลังจอบมอยศัตรูอยู่ฝั่งนู้น แม่สาวกำทองก็วิ่งมาเหมือนกัน จากนั้นฉันก็คิดยังไงไม่รู้ ฉันก็โดดตรงหน้าต่างไป แล้วฉันก็เลือกที่จะแบบวิ่งมาตรงนี้ เพราะว่าฉันได้กลิ่น เอ๊ะ ได้กลิ่นแม่สาวกำทองกำลังเดือดร้อน ไม่ใช่ดิ มันกำลังยิง ฉันก็ยิงหัวไปหนึ่งสเต็ป ลัดคิวไปหนึ่งสเต็ป แล้วฉันก็ตั้งไอวอล เชี่ย ตั้งเพื่อ ชนะแล้ว คนที่คว้าสองประตูไป ก็เป็นฝั่งเรา 2-1 แล้วนะ เรามาดูกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะ ฝั่งประตูไหนจะเป็นผู้ชนะ แล้วก็คว้าแล้วกูก็ซื้อของแบบเต็มอิ่มแบบสุดยอดเรียบร้อยแล้ว ถึงจุดสุดยอดแล้ว หลังจากนั้น กูก็วิ่งเหมือนเดิมตามสเต็ปกู แล้วไอ้ผู้ชายคนนี้มันก็มาย่อด้วยเหมือนเดิม แล้วกูก็ไม่สนใจ แล้วกูก็หันไปมองไอ้กล้ามทองอะ ออร่าเต็มตากูเนี่ยแหละ ดีนะกูไม่ปรับขั้นสูง กูปรับมาตรฐาน โอเค แล้วกูก็ดักเหมือนเดิมตามสไตล์กู เผื่อจะมีหนูมาติดกับดักกู แต่มันไม่มีใครวะ แล้วกูรู้สึกแบบว่ามันเดินมาหาเบอร์ 2 แล้วนะ แล้วเบอร์ 2 ก็ทำไป แล้วกูก็แบบความรู้สึกแบบเป็นห่วงเพื่อนไง ไม่รู้จักกูก็เป็นห่วง แล้วกูก็เลือกที่จะวิ่งไปช่วยเบอร์ 2 นะทุกคน เพราะว่าตรงนั้นเบอร์ 2 มันบอกว่ามีกล้ามทอง เอ้ย มันบอกว่าเป็นลูกซอง กูก็แบบไม่เกรงกลัวใคร กลัวไม่ได้คิวมากกว่า แล้วกูก็จันกลับมันไป เรียบร้อย มันก็หีนซุป แล้วกูไม่ให้มันใช้เข็มหรอก ให้มันผัวมันใช้ให้เองดีกว่า แล้วหลังจากนั้น กูก็กินยาไปหนึ่งสเต็ปเพื่อพันแผลในร่างกาย แผลใน แผลซ้ำ แผลนอก ก็กินเสร็จแล้วกูก็เริ่มวิ่งวิ่งวิ่งเพื่อจะไปช่วยเพื่อน ดังนั้นกล้ามทอง สาวกล้ามทองออร่าเต็มตากูเนี่ย มันก็จำกัดไป มันก็ตัดภาพมาตรงนี้แล้ว จากนั้นสาวกล้ามทองมันก็ยิงลูกซองควางไปหนึ่งสเต็ป แล้วจากนั้นมันก็สไนสากสไนแล้วมันก็วิ่งเหมือนเดิม แล้วกูไม่กล้าวิ่งไปใกล้มันหรอก กูกลัวรังสีเหลืองติดกู กูกลัว ดังนั้นมันก็เลือกไปขวามือ แล้วกูก็วิ่งมาตรงนี้เหมือนเดิม แล้วจากนั้น กูก็ดักตรงนี้เหมือนเดิม สเต็ปกูเหมือนเดิม แล้วจากนั้นกูรู้สึกแบบ เอ๊ะ มันยืนนิ่งๆนี่หว่า แล้ว เอ้ย กูรู้สึกว่ามีมด มีมดเดินมา แล้วกูก็ยิงมดไป ถ้ากูไม่ยิงมันก็มากัดกูสิ หลังจากนั้นกูก็ซ้ำมันไป ตุย แล้วกูก็รู้สึกแบบ เอ๊ะ ไอ้สาวคนนั้นนี่วิ่งมา ลุยสิคะ แล้วกูยิงไม่ล้ม ไม่โดน ไม่ตาย จากนั้นกู
ทีมที่ทำแต้มทำประตูได้ 4-1 เป็นผู้ชนะก็คือทีมกู